เอาละครับช่วงที่สองนะครับของ BK Stadium นะฮะย้ำนะฮะส่งกันมาได้ข้อความ สี่สองสองหนึ่งสามสี่
ครับผม
ครับผม
เราถามว่าอะไรน้องบิ๊กจัดไป
ถามว่าคุณทายว่าทีมไหนครับจะได้แชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง ครับ
ครับของรางวัลล่ะ
เป็นเสื้อทีมแชมป์ครับ เป็นของแท้ครับ แน่นอนครับ
อืม
รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ฮะนะฮะเดี๋ยวน้องบิ๊กจะจัดหาให้นะฮะเดี๋ยววางเงินหลังจบรายการ สามพัน เลยนะฮะเป็นค่าเสื้อแล้วเก็บไว้กับผมนะฮะเดี๋ยวพอทราบทีมชนะเลิศวันที่หนึ่งกรกฎาคมเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อมาให้
ครับ ครับ
นะ
ทำไมเหงื่อทำไมเหงื่อตกก็ไม่รู้ครับพี่ยุทธ
อ่ะ ก็อ่ะเดี๋ยวมาดูไฮไลท์กันต่อมีอีกเล็กน้อยนะฮะไปดูคู่นี้ดีกว่าฟอร์อะไรอะไร อะไรนะทีม อ๋อ
อ๋อ อ๋อได้
โอ้กำลังไว้ดูไฮไลท์ทีมงานบอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมเลยตกใจนะไปดูคู่ฮอลแลนด์กับสโลวาเกียนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมเต็งนะครับที่มีโอกาสจะคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรหนนี้นะครับเจอกับสโลวาเกียครับเล่นที่บ้านตัวเองด้วยนะครับในประเทศฮอลแลนด์ครับทีมอัศวินสีส้มวันนี้มาในชุดสีดำนะฮะ
โอ้
ฮะ
เป็นชุดเยือนขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับได้ตั้งแต่นาทีที่เก้าเลยครับในจังหวะที่ผู้เล่นของทีมชาติสโลวาเกียทำเข้าประตูตัวเองนะครับ หลังจากนั้นนี่ฮอลแลนด์ก็เกือบเสียประตูนะครับ
ฮะ
คืนบอลจังหวะนี้นะครับ เกเกอรี่ ฟานเดอร์วิลครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทำให้ทีมเสียลูกฟรีคิกเพราะมันเป็นจังหวะแฮนด์บอลของทางด้าน มาเทนสเตเคเลนเบิร์กนะฮะ
เอาเมื่อกี้ถือว่าโดนเหรอฮะ
ก็คือใช้เท้าจับเสร็จกระเด้งมาโดนมือนะก็ถือว่าเป็นการส่งคืนหลังนะครับ
<laughs>
แต่ว่าสโลวาเกียก็ยิงฟรีคิกจังหวะนี้ก็ทำได้ไม่ดีนะฮะซัดเข้าข้างตะข่ายไปเลยนะฮะ
โอ้โห ฮะ
ฮอลแลนด์ก็เลยรอตัวฮอลแลนด์นี่อุ่นเครื่องไม่ค่อยดีนะครับก่อนหน้านี้ก็มีแพ้บาเยิร์นมิวนิกสองต่อสามแล้วก็แพ้ทีมบัลแกเรียหนึ่งต่อสองนะครับแต่ว่าเกมนี้นี่ได้ประตูที่สองครับแล้วก็ชนะไป สองศูนย์ ในช่วงท้ายเกมนะครับจากราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์นะครับในนาทีที่เจ็ดสิบหกนะครับ
ครับผม
อุ่นเครื่องนี่ต้องใช้เวลาถึงสามเกมกว่าจะได้ชัยชนะนัดแรกนะฮะ
ครับ
อืม แล้วก็ไปดูอีกหนึ่งคู่ครับล่าสุดเมื่อวานนี้เองนะครับคู่ฝรั่งเศสกับเซอร์เบียนะครับเล่นกันที่เมืองแลงส์นะครับบ้านของฝรั่งเศสนะครับเซอร์เบียเนี่ยไม่ได้เข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลยูโรนะครับแล้วก็เปลี่ยนกุนซือใหม่เป็นซินิซ่ามิไฮโลวิชนะครับส่วนฝรั่งเศสก็โรลองบลองครับคุมทีมจบทัวร์นาเมนต์ก็น่าจะอำลาไปนะครับฝรั่งเศสอยู่ในชุดสีน้ำเงินนะครับ
ฮะ
อืม
ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับจากฟองรีเบอรี่นะครับซึ่งว่ากันว่าน่าจะน่าจะแจ้งเกิดได้นะครับในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้
นี่ชุดเขารัดมากเลยนะ
ฝรั่งเศสนี่ถ้าใครดีสังเกตในส่วนของเสื้อสมัยก่อนจะเป็นตาไก่นะฮะ
ฮะ
ครับ
ครับ
เลอค็อกสปอร์ตแล้วก็เปลี่ยนเป็น Adidas แต่ว่าล่าสุดหนนี้เปลี่ยนมาเป็น Nike นะฮะ
โอ้โห
ฮะ
Nike นี่เริ่มจะมาเจาะตลาดฟุตบอลเยอะแล้วนะฮะเป็นสปอนเซอร์ให้กับหลายๆทีมนะครับหลังจากนั้นฝรั่งเศสมาได้ประตูที่สองครับจากนักเตะทีมเชลซีครับฟอรองมาลูดา นาทีที่สิบหกครับเล่นมาไม่ถึงยี่สิบนาทีฝรั่งเศสหนีเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ
ฮะ
ฟอร์มร้อนแรงมากครับสำหรับฝรั่งเศสปีนี้ครับพี่
ชุดนี้ก็น่าสนใจนะครับมิดฟิลด์ดีๆหลายคนนะครับทั้งสเมนัสลี่นะครับมาติเยวาบูเอนานะฮะฟองลีเบอรี่แนวรุกก็มีทั้งคาเลมเบนเซม่าแล้วก็โอลิวิเยชีรูนะครับที่เป็นดาวซัลโวของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
ฮะ
แต่ว่าแมตช์ดูแล้วก็หลายคนมองว่าเข้ารอบลึกได้แต่ว่าโอกาสถึงแชมป์อาจจะยาก
ครับ
ครับ
อืม
นะครับมาปิดท้ายครับเยอรมนีนะครับที่ก่อนหน้านี้อุ่นเครื่องแพ้สวิตเซอร์แลนด์ไปสามต่อห้านะครับเมื่อวานนี้เจอกับทีมที่บอกว่าอ่อนลงมาหน่อย
ครับ
ฮะ
เจอกับอิสราเอลนะครับสำหรับทีมอินซีเล็กนะฮะแล้วก็ลูกทีมของโยคิมเลิฟครับชนะไป สองศูนย์ เกมนี้นักเตะบาเยิร์นมิวนิกหลายคนกลับมาลงสนามแล้ว แล้วก็เป็นมาโลโกเมสครับซัดให้ทีมขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นาทีที่สี่สิบ ของการแข่งขัน
อืม
นะก็ ก่อนหน้านี้ที่แพ้สวิสเนี่ยนักเตะจากบาเยิร์นมิวนิกทั้งแปดคนไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับเพราะว่าเพิ่ง
ครับ
ฮะ
จะผ่านเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมานะครับ บาเยิร์นมิวนิกนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นแกนในทีมชาติเยอรมันนะครับแม้ว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะได้แชมป์บุนเดสลีกาแต่ว่าในทีมชาติแล้วเนี่ยนักเตะบาเยิร์นมิวนิกเป็นตัวจริงกันเยอะมากเรียกว่าค่อนทีมเลย
ฮะ
นะครับแล้วช่วงครึ่งหลังครับมาได้ประตูปิดกล่องจากอังเดรชูเล่นะครับนักเตะจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับยิงเข้าไปนาทีแปดสิบจบเกมก็ชนะอิสราเอลไปสองประตูต่อศูนย์
ครับผม
ครับ
อืม ถือว่าฟอร์มดีนะฮะสำหรับทีมอินซิเล็กแล้วก็รู้สึกเป็นเต็งสอง
ครับ
นะครับเต็งสองในการแข่งขันฟุตบอลยูโรหนนี้
อืม
นะครับ อ่ะก่อนจะไปพรีวิวยูโรเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนกันเล็กเล็กน้อยแล้วกันนะ
อ่าฮะ
มาคุยเรื่องข่าวกันบ้างดีกว่า
ครับ
อ่าครับผม
อ่านะฮะข่าวน่าสนใจเลยลิเวอร์พูล
อ่าเรียบร้อย
โอ้โห
คือ
ได้แล้วครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันศุกร์เรายังพูดถึงมาร์ติเนสกันอยู่เลยนะ
อืม
ฮะ
ครับ
ฮะยังแบบโหถือกินกาแฟกับเจ้าของสโมสร
ใช่แล้ว
ครับ
นะฮะ
นะฮะแต่เขาบอกว่าไอ้ที่ถือกินกาแฟเนี่ยก็คุยกันจริง
นะฮะ
ตอนสุดท้ายเนี่ยคุยกันแล้วมันคุยไม่ลงตัว
ครับ
นะเขาบอกว่าคือมาร์ติเนสเนี่ยไม่ไม่อยากจะมาคุมลิเวอร์พูลสาเหตุก็เพราะว่าไม่มีอำนาจในการทำงานแบบเบ็ดเสร็จ
อ่
ฮะ
ก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยจะไปจ้างคนมาทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสโมสรนะครับแล้วก็
า ครับผม
มาควบคุมดูแลมาร์ติเนสอีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของการซื้อขายนักเตะ
ฮะทีนี้ก็น่าสนใจนะว่าที่ผ่านมาเคนนี่ดักลิชนี่คือ
นะฮะมา อือฮึ
เขาถูกควบคุมอีกทีหรือเปล่าในการซื้อตัวนักเตะ
ไม่เชิงถูกควบคุมนะฮะแต่แต่จริงๆก่อนหน้านี้มันก็มี
ฮะ
ทางดาเมียนโคมอลลี่นะครับที่เป็นผู้บริหารทีมชาวฝรั่งเศสนะฮะก็มาทำหน้าที่คอยดูแลเรื่องการซื้อขายนักเตะให้กับสโมสรลิเวอร์พูล
ครับผม
ครับ
นะครับก็สรุปหวยออกนะครับแล้ววันนี้ก็มีการชูเสื้อมีการเปิดตัวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่สนามแอนฟิลด์นะครับสำหรับทางด้านเบรนแดน
ฮะ
โรเจอร์
ครับ
กุนซือของทีมสวอนซีซิตี้นะฮะอันนี้ของจริง
ของจริง
แน่นอนไม่มีตัดต่อไม่มีย้อมแมวชัดเจนว่าโรเจอร์จะคุมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า
ฮะ ครับผม
ครับ
นะฮะเป็นยังไงบ้าง Biggy แอรอทางด้านของเบรนดอนโรเจอร์
ก็ผมคิดว่า ก็ยังไม่ยังไม่ค่อยน่าพอน่าน่าพอใจเท่าไหร่ครับพี่กับทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลครับ
ครับ อืม
ก็คิดว่าก็ แต่มันเป็นอำนาจการตัดสินใจของสโมสรก็ต้องยอมรับแล้วก็เหมือนกับว่าเอ่อก็น่าจะให้เขาลองทำผลงานดูก่อนครับคุณซือ
ครับ
ครับ
ใหม่ไฟแรง
ทางด้านโรเจอร์ก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นเขาอยู่ช่วยคุมช่วยมูริโญ่คุมเชลซีอยู่
ใช่
อ่าที่เราจะเห็นหน้าหน่อยและอีกทีก็คือมาคุมสวอนซี
ครับ ก็ลิเวอร์พูลอาจจะ
ครับ
ฮะ
ประทับใจนะครับหลังจากเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยสวอนซีชนะลิเวอร์พูลได้ หนึ่งศูนย์ นะฮะ
ครับ
ครับ
ก็อาจจะประทับใจช็อตนั้นพอดี
<laughs>
นะฮะก็สเปคของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาอยากได้กุนซือที่อายุน้อยก
ครับ
ุนซือหนุ่มอายุสักไม่เกินสี่สิบหรือว่าเต็มที่ก็สี่สิบต้นๆ
ฮะ
ครับ
กรณีของโรเจอร์นี่อายุสี่สิบปีนะฮะ
อืม
ครับ
โรเจอร์ก่อนหน้านี้เคยมีประวัติทำงานคุมทีมเยาวชนของเชลซี
ครับ
ฮะ
นะเคยทำหน้าที่เป็นทีมงานเป็นสตาฟโค้ชให้กับโจเซ่มูรินโญ่
ครับผม
ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไปคุมทีมวัตฟอร์ดนะครับไปคุมทีมเรดดิ้งแล้วก็ล่าสุดมาคุมสวอนซีตั้งแต่ฤดูกาลก่อนโน้น
ฮะ
ฮะ
พาสวอนซีชนะเพลย์ออฟเดอะแชมเปี้ยนชิพขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วก็จบฤดูกาลแบบกลางตารางสบายๆ
ครับผม
นะฮะ
มีมีคนบอกว่าเขาน่าจะเป็นกุนซือที่แบบเน้นส่งบอลเหมือนสไตล์บาร์ซ่าผมว่าจริงไหมเนี่ยสงสัยนะ
ก็ อืม ครับ ตอนที่เขาทำทีมสวอนซีสวอนซีมีฉายาด้วย
ฮะ
ใช้ยาอะไรครับพี่ยุทธ
สวอนเซโลนา
โอ
โอ
อ่า
้
เพราะว่ารูปแบบสไตล์การเล่นเหมือนกับบาร์เซโลนา
้ ฮะ
อืมตอนนี้ก็อาจจะเป็น อ่า
ลิเวอร์พูลโลน่าหรือเปล่า
ลิเวอร์โลนา
ลิเวอร์โลน่า
อาจจะ
ฮะ
อ๋อ
เป็นลิเวอร์โลนานะฮะเราอาจจะเห็นการต่อบอลที่สวยงามของลิเวอร์พูลแต่จริงๆลิเวอร์พูลแต่ก่อนหน้านี้ถ้าใครเป็นแฟนบอลรุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะทราบมาลิเวอร์พูลเนี่ย
อ๋อ
คำว่า Red Machine ก็คือเครื่องจักรสีแดงก็คือต่อบอลสวยงาม
ครับ อืม
นะฮะแต่ว่าจบสกอร์ไม่ค่อยลงกันนั่นเอง
ครับ
นะฮะก็ต้องดูอนาคตนะครับว่า พอโรเจอร์เข้ามาแล้วจะมีแรงกระเพื่อมในทีมหรือเปล่า
ครับผม
นะฮะนักเตะ senior อย่างเจอราร์ดอย่างคาราเกอร์นักเตะพวกแบบใหญ่อย่างลุยโซเลสอย่างเงี้ย
ฮะ
ฮะ
นะฮะจะเชื่อฟังจะยอมรับในตัวของโรเจอร์หรือเปล่ากุนซือเพียงแค่อายุสามสิบเก้าปี
ครับ
ฮะ
นะฮะก็น่าสนใจเหมือนกันตอนนี้ก็แฟนๆลิเวอร์พูลก็ <laughs> ต้องบอกว่าต้องทำใจแล้วนะหลายคนไม่ค่อยอยากได้นะ
ครับ
หลายคนไม่ค่อยอยากได้
ก็ยังไม่อยากได้อยู่อ่ะถ้าเกิดถามพี่ยุทธแฟนลิเวอร์พูลเทียบมาร์ติเนสกับโรเจอร์
ก็ยังไม่อยากได้ อืม ก็ <laughs> คือมาร์ติเนสเนี่ยทำทีมหนีตกชั้น
ฮะ
โรเจอร์นี่ก็คือถ้าเทียบอันดับของสวอนซีก็จะดีกว่าวีแกนหน่อยหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะฮะ
แล้วพี่บิ๊กอะครับ
ก็ พอๆกันนะครับ <laughs> ดูแล้วก็ก็ทั้งมาร์ติเนสแล้วก็ทั้งโรเจอร์นี่ก็คุมทีมเล็กมาก่อนแต่
ครับ
ฮะ
ก็คิดว่าก็น่าจะมีฝีมือนะครับไม่งั้นก็ทางกลุ่มของลิเวอร์พูลเนี่ยคงไม่ดึงมาทำงาน
ครับ
อืม
แน่นอน
เขาบอกเป็นกุนซือคนที่ สิบแปด นะครับ ในประวัติศาสตร์ของสโมสร
ครับผม
ลิเวอร์พูลนี่ไม่ค่อยเปลี่ยนกุนซือนะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ถ้าจำมันได้ก็อูริเย่ก็ใช้ไปทั้ง ห้า ปี
ฮะ
เบนิเตสก็ใช้ไปทั้งห้า
เมเตสอีก
ปีเพิ่งจะมีช่วงหลังที่เปลี่ยนบ่อย
ครับ อืม
ครับ
เบนิเตสเสร็จก็เป็นอะไรนะเอ่อรอฮอสันใช่ไหม
ฮะ
รอยฮอดสันครับ
อ่ารอฮอสันเสร็จก็มาเป็นเคนนี่ดาวกิสนะ
ครับ
ครับ
ฮะ ก็จะเปลี่ยนเยอะหน่อยในช่วงระยะหลังนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงอีกทีมนึงน่าสนใจแล้วก็ใกล้จะได้กุนซือคนใหม่ก็คือแอสตันวิลล่า
ครับ
ครับผม
อืมเป็นยังไงบิ๊กแอสตันวิล็ล่า
ก แอสตันวิลล่าครับตอนนี้ก็กำลังหากุนซือคนใหม่เนี่ยจะเข้ามาคุมทีมอยู่นั่นก็คือพอลแลมเบิร์ต
ครับ
ของนอริชซิตี้นะครับก็ตอนนี้ครับกำลังจะเซ็นสัญญาแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะคุมวิลล่าครับผมแลมเบิร์ตนะครับก็ตอนแรกเนี่ยอยู่โคเชสเตอร์ครับแล้วก็ย้ายมาคุมนอริชในปี สองพันเก้า เตรียมนะครับที่จะประกาศนั่งแท่นนายใหญ่วิลล่าเนี่ย
โอ้โห
ใน เร็ววันนี้ครับ
โอ้โหตามสคริปต์เป๊ะ
โอ้โห
ไม่มีหลุดเลย ไม่มีหลุดเยี่ยมนะฮะ ก็ คือทางแอสตันวิลล่านะครับ เจ้าของทีมเนี่ย เป็นคนอเมริกันเหมือนกับสโมสรลิเวอร์พูล
ครับผม
ครับ
นะ เจ้าของทีมวิลล่าคือแลนดี้เลอร์เนอร์นะครับ ส่วนเจ้าของทีมลิเวอร์พูลก็คือจอห์น ดับเบิลยูเฮนรี่
ครับ
นะ สไตล์ก็จะชอบมีแบบกุนซือหนุ่ม
อ่า
ฮะ
ไฟแรงนะฮะ ก็ตรงสเปคพอดีกับพอลแลมเบิร์ตนะครับ แลมเบิร์ตเนี่ย สี่สิบสอง ปี สมัยเป็นนักเตะดังมากนะครับเคย
อ๋ออันนี้แค่สี่สิบสองเหรอครับ
สี่สิบสอง
<laughs> โอ้
คนซ้ายนะ คนซ้าย
พี่ครับ
สมัยเป็นนักเตะดังมาก
<laughs>
ตอนเขาอยู่กับนอริชนี่ก็ทำผลงานค่อนข้างดีนะครับ
ก็ดีก็ดีก็นอริชเนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วก็ไม่ไม่ต้องลุ้นหนีการตกชั้นนะครับ
ครับ
ตอนเป็นนักเตะนะพูดย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เขาเคยเล่นอยู่กับทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็เคยได้ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย
ฮะ
อืม
เป็นนักเตะสกอตแลนด์ไม่กี่คนนะครับ ที่ประสบความสำเร็จในระดับฟุตบอลสโมสรยุโรปนะ
ครับ
ครับผม
ครับผม อ่ะก็เดี๋ยว กลับมาช่วงหน้านะฮะยังมีนะเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็รวมถึงการพรีวิวนะฮะในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปด้วย
ครับผม
ฮะ
นะวันนี้อาจจะได้ทั้งสองกลุ่มก่อน
ฮะ
ก็คือกลุ่ม
ฮะ
A กลุ่ม B
ครับ
แล้วเดี๋ยวอีกสองกลุ่มที่เหลือเนี่ยอาจจะยกย่อไปสัปดาห์หน้าซึ่งสัปดาห์หน้าก็จะเป็นวันเปิดพอดี
ครับแล้วก็ ครับ
อ่า
อย่าลืมนะครับ เอส เอ็ม เอส ครับส่งเข้ามาได้ที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ครับเดี๋ยวผมควักกระเป๋าครับ
ครับ เฮ้ย
ไปซื้อเสื้อครับ
อ่า
ขนาดนั้นเลย
ยืมยืมก่อนนะครับพี่ยุทธ <laughs> โอเค
โอ้ได้เลยฮะขอบคุณมากนะฮะ
แล้วเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ